รู้รู้คำอีสาน
เอาอีสานฉันไปใต้
ที่เบสสอนอ่ะอ่าไหนโชว์ดิ ฉันสอนภาษาอีสานเขา
อ่าจำได้คำ
คำว่า
ที่ฮัก
เบสคำสิงห์สอนภาษาอีสานแพทริก งานนี้แอบไปสอนกันตอนไหนเนี่ย มีพิรุธนะ ล่าสุดสาวเบสรักษ์วนีย์คำสิงห์ได้ไลฟ์ขายของผลิตภัณฑ์เบสเลิฟคู่กับหนุ่มแพทริกปวริศที่ตอนนี้ถือว่าเป็นแคนดิเดตเบอร์หนึ่งในหัวใจสาวเบส เพราะได้จีบสาวเบสอย่างจัดหนัก ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับจิ้นฟินไม่หยุดเลยทีเดียว โดยสาวเบสได้ชวนหนุ่มแพทริกมาไลฟ์และได้พูดคุยโดยมีตอนหนึ่ง สาวเบสได้บอกให้หนุ่มแพทริกพูดภาษาอีสานแล้วบอกว่าที่เบสสอนอะไหนโชว์ดี แล้วก็บอกกับทุกคนว่าฉันสอนภาษาอีสานเขา และหนุ่มแพทริกก็บอกว่าจำได้คำว่าที่ฮัก งานนี้ทำเอาทุกคนต่างกรี๊ดกราดรัวเลยทีเดียว แหมเลือกคำได้อย่างน่ารักจริงๆนะคะ ที่ฮักแปลว่าที่รักพูดกลางไลฟ์ขนาดนี้ แฟนคลับก็กรี๊ดกราดไม่หยุดแล้วล่ะค่ะ แหมสาวเบสเลือกสอนแต่ละคำก็ทำเอาแฟนคลับชื่นชมไม่หยุดเลยทีเดียวค่ะ แบบนี้ถือว่าโป๊ะไหมคะ ว่าสาวเบสไปสอนหนุ่มแพทริกพูดตอนไหน แถมยังพูดที่รักอีกด้วย หรือว่าคู่นี้เขาเลื่อนสถานะเป็นแฟนกันแล้วคะเนี่ย แต่ยังไม่บอกแฟนคลับกันแน่ งานนี้คุณแม่ของสาวเบสที่เป็นหัวเรือใหญ่ของด้อมแพทริกเบสถึงกับบอกว่าไปนอนและพอได้ครบแล้ว ไม่รู้ว่างานนี้ออเดอร์ครบหรือความรักที่สาวเบสและหนุ่มแพทริกมีให้กัน ครบถ้วนสมบูรณ์ ถูกใจคุณแม่แล้วและอยากให้ลูกใช้เวลาร่วมกับหนุ่มแพทริก เลยไม่อยากเป็นกอขอคองอหรือเปล่าคะ น่ารักซะจริงๆ ว่าแต่สาวเบสสอนคำอะไรให้หนุ่มแพทริกอีกคะ อยากรู้จังเลย เพราะถ้าจะเป็นเขยอีสานมั่นใจค่ะว่าหนุ่มแพทริกจะต้องพูดได้อีกหลายคำแน่นอน เป็นกำลังใจให้นะคะหนุ่มแพทริกขาจีบสาวเบสติดขนาดนี้ ไม่เรียกว่าแฟนไม่รู้จะเรียกอะไรแล้วค่ะ ขอขอบคุณแพทริกปวริศและเบสคำสิงห์
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ